แล้วกินข้าวไปเลย
ว่า ไปด้วย
ข้างนอกอะกินข้าวบอกว่าไป ข้าว
ได้ละได้
ไปเฝ้าโดมแล้วไปเฝ้าโดมกับพี่โย
แล้วพ่อยังไม่กินข้าวเลยพี่
กินแล้ว
แล้ว ข้าว หมู
สามตัวมันสวยมาแม่มาแม่
คืออะไรนะเมื่อก่อนแล้วความก็คือ
แล้วไงอยาก
โอ้โห
แต่ว่าความมันเนี่ย
เออแต่ให้แจ้งประเด็นมาแล้วประเด็น
ไปสั่งศาลา ไปสั่งศาลาสามหลัง คุณอะไรคุณอะไรนะ คุณจิวบัวชมพูที่พูดคนนั้นใช่ไหม
รัด
แล้ว
รัด
อิสระว่าสีอะไรสีไม้ใช่ไหม ที่ดูสวย สีขาวใช่ไหม เอาสีเดียวใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันเรียงกันข้างหน้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยที่อยากให้เห็น FC อยากให้เห็นเขาสวยสวยแล้วทีเนี้ยเหมือนคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาเห็นว่ามัน มันเป็นความ ที่คนผ่านมาเขารู้สึกว่า ดีนะ ยังมีคนแบบว่า ตรงนี้ให้ สวยเลย ใช่บ้านนี้ฝากขอบคุณ
มันโดน
ด้วย ขอบคุณมากๆเลย พี่จิว จ้า
ค่ะแค่นี้คน นั่งเรียนไปทำ
ก็อิสระก็ให้เขาเขียนป้ายเหมือนของพี่ยูเนี่ยศาลาคุณยูโรก็เป็นศาลาคุณจิวบัวชมพู
ลูกอะไร
จ้าจ้าบอกเขาให้ติดป้ายให้ ขอบคุณอิสระมากเลยขอบคุณบัวชมพูด้วย ขอบคุณค่ะ
ครับ เมื่อนั้นไปวิวก็ไปเด้งกับพี่สาราเนี่ยครับรัดสามหลังก็ดี
โอ้คือว่านี่ รักเลย ก่อน แล้วถามว่าศาลาสร้างมาจากว่าสุโขทัยนะเดี๋ยวมาให้ ก็เลยไป search หา เห็นเป็นบัว อยู่ก็ได้ เบิ่งแล้วโอเคแล้ว น้ำไปเนี่ยน้ำลุง
นำลูก น้ำไปลูก
น้ำรถค่ะ
รถไมคโครเอามาซอย
เรียกบริษัทตั้งเทียอย่างไรก็คือกับมือ
กกอก
ไปละแม่
เจ้าเนี่ย ที่ไปเปิดเลย ไปไป
อันขี้เป็นตะหยาดอันไส้กินดิงกินดิงก็จะมันเอาลุง โอ้
เอาถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวแล้วเขาก็เลยเห็นกันสั้นยังสั้นกินดิงกินดิงก็ไม่ได้ว่ายังไงล่ะ สั้นกินดิงยังคือยังนะผมจัง
ลิงตกสาก
เออ
ไอเซสเมื่อคืน
ลิงตกสากหางสั้นจริงดิง
นี่เจ้าว่าอีหยังอันนั้นในชอบลูกเจ้าเจ้าแปลดู
แคมแมม
แคมแมมมันแปลว่าหยังคอยถามดู
บาอยู่คำบอกมันปากบอกพ่อกัน
คอยถามดูแคมแมมแปลว่าหยังคอยบ่รู้
เด้อ
FC แหม
คือแต่ที่บอกแล้วก็บอกแล้วกันก็กันเสียงว่าฟังเข้าใจ
FC
โอ้บาลูกลูกมันก็ว่านักโก้ก็ไปดูที่ช่องหนูก็ได้เพิ่นว่าได้ไอ้
ไปเบิ่งคำแปลสองน้องต้นอ่อนนะ
เออแคม
แคมแมม
เป๋
แมมเพิ่นว่า
แล้วปีตาไปเลยข้างบนเด้อ
เออ
เขาก็เข้าไปเบิ่งได้บัดนี้
มันเพนเหลือว่าปุ๊
คนนอนไม่หลับคนทำให้นอนไม่หลับเลยเพิ่นว่าได้
บังมันบัง
แคมแมมเพิ่นว่าได้
แปลว่าเพนเหลือ
เอาก็ยังว่าเขาไปเบิ่งในช่องน้องต้นอ้อยังว่า
เป็นคำโบราณเขาจะว่า
บ้าจังไหน
เออ
ถ้าคนโบราณขึ้นจากยาที่น่ะจะหูได้แค่แม่ม
แค่แม่มบ่
เออ
บ่หลับบ่นอนเฮ็ดแค่แม่มอยู่
คำมั่ม
น่ะเห็นไหม หนางอข้อหัก
งางอเขา
เออหนางอคอหักอีตะงอกอยู่นั่นน่ะตะ
บ้า
แค่แม่ม
งอก
แค่แม่มเพิ่นว่า
เฮ็ดตะเงาะอยู่
นี่เด้เพิ่นก็ยังว่าเนี่ยเพิ่นยังหูได้บัด
เอาโทรศัพท์ก่อนเลย
ต้องถามคนโบราณเดี๋ยวมาถามเอาเลย
เจ้าเว้าเนาะเจ้าก็ฮู้
เอายายโทรศัพท์ก่อนเลยค่ะ
นี่เสือถ่ายอยู่นี่
ตัว
อ้าวเหรอ
เสื้อถ่ายให้
ถ่ายเมื่อวานถ่ายคลิปไปเขาก็ยังไม่ลงเท่าวันนี้เลย
อ้าว
ผมไปสามคลิปผมได้ลงอยู่ผมวะ
จะเข้าไปนั่งตัดอยู่นี่แหละ แล้วเขาไปนั่งตัดอยู่ ไม่ลงเมื่อวานนี้ค่อย ปวดหัวค่อยอาการค่อยไข้ค่อยยาพาราดักเขาก็นอนเลย
อากาศมันร้อนมันปวดหัว
เอาดิ เดี๋ยวใจค่าโทษหนักเลย
น้ำแดงนี่กินได้เด้อ
อืม
นี่น้ำแดงกินได้
อืม ตับ
เอาเก็บทำไมอันนั้นเจ้าไหม
อืม
เก็บทำไมอันนั้นเจ้าไหม
อิ่มแล้วบ่
กินแล้ว
ยิ้มเลยเนื้องานกันหลายขนาดนั้น
เจียวปลาแดกเจ้าไหม ปลาแดกเจ้าไหม ไปนะกับยาที่รักกินเบอร์เด้
อ้วนอย่าสิรักกิน จ้ำสองมื้อสามมื้อยังบ่เบิดอยู่
แสดงว่าเราอายุเพื่อนเราได้ประแดกกันได้ประทังชีวิตนะ
อะไร
ป้าแตนนะ
เมื่อก่อน
แม่นว่าได้เจ้าอายุเพื่อนมือสองมือเมื่อกี้ได้จะได้ประแดกนี่บอกประทังชีวิตอ่ะไปถามจะดู
ชิด อแมน
สีคู่มือ
กะปิกะปิกะปิ
มันปัญญารักษาใจกัน
<laughs>
ปี แล้วว่ากะปิแล้วแล้วแล้วจะเป็นวะค่อยกินเมดกระป๋องเลยค่อยก็กินเมดเด้อ
นั่งจิ้มเหรียญอยู่หั่นน่ะ
เออถามเบิ้ง
ว่า
ปวดโพ
ไปว่าป้ากินเค็มตุ
ไปตรวจไตนี่เด้อ <laughs> กินเข้มแล้วไปตรวจไต
ก็กินปลาแดกหน่อยๆกินข้าวคำใหญ่ๆ
อาจจะนั่งจิ้มกะปิกินเหรียญนี่นะ
กินมันแต่หน่อยแล้วนั่นน่ะ
ไปตรวจไตเด้อ
เออ
กินสงสารน้ำเท่านางกินเกลือนี่เขา
เออ
เกลือเป็นเม็ดเป็นเกลือเป็นถุงไป
นั่ง
เกลือทำไมไม่หน่อยมันบ่แซ่บ
เออ
เกลือเม็ด
มันเกลือเม็ด
เกลือเม็ดใหญ่
นางกับมันแจะยำกับกรอบ
มันนัวเลยล่ะเนาะมันนัว
เขากินซะละ
มากินเกลือ พี่เสือมองอะไรพี่เสือ มองฝีมือกันนี่ตัวเองปะ ดูฝีมือพี่เสือนะคะ การมุงพญากำลังมองดูใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงพอทำมาแล้ว
จะไปเมื่อไหร่นะ จะไปเมื่อไหร่
กลัวเขาไปมือหนึ่งไปมืออื่นเหรอวะตีสี่
โอ้นั่นแหละมาตื่นแต่เช้าครับ
แต่ว่าเสียค่าไปยังมือแรงแบบว่าคำๆยังไปไปดิมันนอนยังก็ก่อ
อืม อืม
ตอนว่าน่ะ
อืม
ตัวระบอกมัน ไปแต่หัวค่ำ
มันก็ว่าอยู่เด้
นอนอยู่ก็ก่อ
ก็ดีนะป้า
ไปไหน
อืม
จะได้ไม่ต้องตื่นแต่เช้ามัน
ไปตี
มันสิมาตื่นแต่เช้าตีสี่โว้ย
ง่วง
ไปสิเลิกไปสิเลิกเพลือกับไปซื้อแพมเพิร์สมาซะก่อนเด้อ
มาเนี่ย
นะ
นั่น
ไปซื้อเลิกกับไปซื้อไป
นั่น
ผ่าล่องเงียวมันมีอยู่ถุงหนึ่งอยู่ซื้อมา
เพื่อ
ไม่เลยไม่เห็นไหน
สามถุง ไม่สั้นน่ะละ
อ่า แพมเพิร์สให้น้องสองตัวนะพอ
ยินบ่
ไปแล้วเดี๋ยวมาหน่อยมาปล่อยมันบอก
มันต้องไปนี้มือแรงดิ เนี่ยแหละย้อนแล้วว่าที่ไปตีสี่นี่แหละก็ว่าโอ้ลูกสาวก็ตื่นบ่ทันเราก็ไปก่อนเราก็ไปนอนอยู่พุ่น <laughs> 6 โมง 7 โมงเขาก็อยู่ลุกขึ้น
ไปเมื่อแรงก็ได้
เออ
เออยาชีนอน
เมื่อแรงคือตอนเย็นใช่ไหม
คำๆกันไปได้ยังพยายามมานอน
น้อย
เมื่อแรงคือตอนเย็น
น้ำ สองคนเป็นเธอสอง
เออ
เอ้แป๊ะก็ ท่อดิบางเนี่ยนี่
เออ
โอ้ยเด้ดีกำแพง
พยายามมานอนน้ำ
เออ
ส่งหายโทษมา
เดี๋ยวนิกกี้คงจะดีใจ
ไปนอนกับนิกกี้
นิกกี้คงจะแบบโอ้ย
พี่เสือจะไปนอนกับนิกกี้ใช่ไหม
สรรหา
อืม เดี๋ยวจะเตรียมตับไปเลยจะซื้อตับที่ตลาด
เมื่ออยู่ไส
เดี๋ยวเขา
เตา